นี่คือกระต่ายวิเศษอิลิปิก้าหนึ่งในสัตว์ที่หายากที่สุดในโลก ย้อนกลับไปในช่วงฤดูร้อนปี 2002 และ 2003 ทีมนักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้ใช้เวลาเดินทางนานถึง 37 วันบนภูเขาเทียนซานในประเทศจีน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยค้นพบกระต่ายสายพันธุ์นี้เป็นครั้งแรกครับ แต่พวกเขาก็ไม่เคยค้นพบมันเลยแม้แต่เงา ซึ่งจริงๆ แล้วอิลิปิก้าเคยถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1983 โดยนักอนุรักษ์ท้องถิ่นที่ชื่อว่าหลี่เว่ยตง แต่หลังจากนั้นก็แทบไม่มีใครเห็นมันอีกเลย ว่ากันว่าถิ่นที่อยู่ของอิลิปิก้ามีเฉพาะบนภูเขาเทียนซานที่ระดับความสูง 2,800 เมตร ถึง 4,100 เมตรเท่านั้น พวกมันอาศัยอยู่ตามซอกหินและเนินเขาอันหนาวเหน็บ ซึ่งหาตัวได้ยากมากครับ จนได้รับฉายาว่ากระต่ายวิเศษ จากรายงานระบุว่าอิลิปิก้าถูกพบแค่เพียง 29 ครั้งเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าจำนวนรายงานการพบบิ๊กฟุตถึง 100 เท่าครับ และหลังจากทศวรรษที่ 90 เป็นต้นมา พวกมันก็หลบหนีกล้องไปได้หมด ไม่มีใครพบเห็นและถ่ายภาพของมันได้อีกเลย จนกระทั่งในปี 2014 หลี่เว่ยตง นักอนุรักษ์คนเดิมได้กลับไปยังภูเขาเทียนซานอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาสามารถถ่ายภาพอิลิปิก้าเอาไว้ได้ และภาพชุดนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ทันที ซึ่งนี่ถือเป็นการค้นพบอิลิปิก้าครั้งแรกในรอบ 20 ปี ในปัจจุบันอิลิปิก้าถูกจัดให้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ คาดว่าประชากรของมันน่าจะมีน้อยกว่า 1,000 ตัว ซึ่งน่าเสียดายครับที่สภาวะโลกร้อนได้ทำให้ภูเขาเทียนซานอุ่นขึ้น อิลิปิก้าจึงถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานขึ้นไปบนภูเขาที่สูงขึ้นเพื่อหาแหล่งที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม และในที่สุดพวกมันก็อาจไม่มีที่ให้ไปอีกแล้ว